ไม่กลับวัดไม่กลับวัดไม่กลับวัดไปหลับนอนบ้านสีกาก็ได้เลยปราชิกปราชิกแล้วนะ อย่าทำเบลอภาพมันฟ้องรู้ไหม ข่าวพระไม่ได้มีวัดเดียวเราไป8 วัดเชียวอย่าไปไหม จะไปวัดทำบุญวัดเสียวมากมายเงินทำบุญอยู่ไหน กลัวไหลไปใช้ ผิด ศีล
คนละคนกัน ใกล้คนที่บอกว่าโดนวางยากูเห็นเปิดแนบคนแรกเลย ถ้ามันโดนจริงมันต้องสู้ดิ ต้องทนต่อการเพ่งพิสูจน์ จะกลัวอะไรอ่ะถ้าไม่ได้ทำอ่ะ สู้ดิกูจะช่วยด้วยเอา เหมือนอาจารย์จตุรงค์บอกอ่ะ พระคุณเจ้ารูปใดก็ตามที่มั่นใจว่าตัวเองไม่ขาดจากความเป็นพระหลักฐานเท็จ ไม่ใช่เรื่องจริง มาเลยเดี๋ยวจะติดต่อทนายให้จะช่วยสู้เลยเอาสิ ทำไมไม่ทำล่ะเห็นหลักฐานปุ๊บเปิดตูดแนบเลยก็แสดงว่ายอมรับเพราะจำนนต่อหลักฐาน เมื่อวานกูไล่ฟังช่องกูเป้วถาวร search หาไม่มีใครเจอเลยเพราะโดนถาวร ช่องเนี้ยที่กำลังไลฟ์สดอยู่เนี่ย TikTok เนี่ย 2.4 ล้านคนเนี่ยเป้วเลยทุกอย่างหายหมดในพริบตาเดียว แอดมินกูไอหมีโทรมา โทรหาแม่กูจะ โวยวายเดือดร้อนโอ้จะเป็นจะตายอาจารย์ช่องอาจารย์แบบขอคุยกับอาจารย์ก่อน แม่กูรีบเรียกกูเลยหมีบอกมาช่องเป้วช่องปิวกูบอกแล้วยังไงต่อก็จัดการไปก่อนเพราะกูพายเรืออยู่ กูกำลังพายเรืออยู่จ้าพาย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 กูกำลังมีความสุขแล้วกูเรียกหลานกูไปเอาโทรศัพท์มากูจะเอาอีกช่องหนึ่งมาไลฟ์สด ไม่สนใจด้วยว่าช่องนั้นจะเป็นยังไงไม่สนใจกูบอกไปเอามากูจะเอาอีกช่องหนึ่งไลฟ์สด ปรากฏกูไลฟ์สดเสร็จปุ๊บฟ้าลั่นมาเลยจ้ากูเปิดไลฟ์สดแล้วช่องปฏิบัติถ้าใครเห็นกูทันนะกูเห็นมีประมาณ8คนแรกอะ แต่กูเห็นแล้วฟ้ามากำลังจะตกกูเลยปิดก่อนลง มันมืดมากเลยมึงกูก็รีบพายเข้าข้างในปรากฏกูยังไม่ทันพายเสร็จกูกำลังผูกเชือกฝนตกพอดีถ้ากูมัวแต่ไลฟ์สดอยู่โทรศัพท์กูเป้วด้วย ไม่ใช่ช่องเป้วอย่างเดียวโทรศัพท์เป้วด้วยจ้า กูไม่สนใจเลย จะเป้วช่างมันกูขึ้นมาแล้วกูถึงได้โทรหามาแล้วกูบอกว่าก็ให้คนจัดการไป กูยังไม่สนใจเลยกูบอกว่าให้ตาจัดการเลยดำเนินการเลยแก้ได้แก้แก้ไม่ได้ก็ช่างหัวมัน ทำไปทำได้แค่ได้ทำกูไม่สนใจเลยมึงกูไม่ยินดีเลยจะเป็นยังไงเป็นไปกูรับสภาพได้กูไม่มานั่งกวีกว่าเสียใจโอ๊ยทำไมต้องเป็นอย่างนี้ทำไมต้องเป็นอย่างนั้นไม่เสียเวลา มึงจำไว้กูเป็นคนที่ไม่ทุกข์ร้อนกับอะไรเลยกูแค่สั่ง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 แก้ไขแก้ได้ก็แก้แก้ไม่ได้ก็ช่างมัน กูเป็นคนแบบนี้ กูเป็นคนวางได้กูเป็นคนไม่ทุกข์ร้อนอะไรกูทำของกูตามเหตุ เหตุเป็นแบบไหนปล่อยให้เป็นไปแบบนั้น กูไม่เดือดร้อนกูเฉยๆเพราะกูฝึกมาอย่างดี3.4 ล้านคนไม่ใช่ 2.4 3.4 ล้านคน เป้วเมื่อวาน แล้วน้องกูเขาไปทำเรื่องอะไรกันมาก็ไม่รู้จนเอากลับมาได้ หายเข้าท่าว่ะ อีกหน่อยกูขายเลยดีกว่าในเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ของจริงของแท้ เข้าท่าว่ะทำไมกูคิดไม่ได้วะกูขายในเรือดีกว่าเดี๋ยวกูซื้อเรือกูลงทุนซื้อเรือไม้ดีกว่าว่ะ เดี๋ยวกูสั่งเลย
ลำใหญ่ๆหน่อยครับ
ใช่เดี๋ยวกูสั่งเลย กูทำเรือไม้เลยแล้วเดี๋ยวกูทำแท่นทำอะไรยึดขาตั้งกล้องอย่างดีเลยกูทำเป็นตลาดน้ำอภเวเลย
ไลฟ์สด
ไลฟ์สดในเรือ เย็นปุ๊บกูขายของเลยฉ่ำคุยไปขายไปรีวิวไป เดี๋ยวตอนเช้ากูขายของด้วยเอา กูแบบ ลงเรือตอนเช้าเลย6 โมงเช้ากูพายเรือขายของเลย8 โมงเช้ากูขึ้น feel แบบบิณฑบาตตอนเช้าอ่ะ กูลุย เลยขายกระจุยขายฉ่ำขายกระหน่ำ summer sale ขายแซบขายสอย มึงเจอกูแน่งานนี้ ตลาดน้ำจากคนตื่นเรือ สู้ชีวิตมากไอ้ชิบหาย สู้ชีวิตสุดๆแล้ว เพราะว่าอาจารย์มีเวลาที่บ้านถ้าตามกำหนดคือเดือนตุลา แต่ถ้ามีเหตุเพศภัยจะเลื่อนออกไปก็ตามเหตุคดีอะไรอีกกูอีกเพราะตอนนี้กูรู้สึกว่าคนที่จะเล่นคดีกูเนี่ยกูคิดว่าน่าจะจองล้างจองผลาญกูจริงๆจังๆนะ เพราะรู้สึกว่าไลฟ์สดด่ากูฉ่ำมันเหลือเกินนะ กูว่าน่าจะตามจองล้างจองผลาญกูพอสมควรเหมือนกัน ก็ตามเหตุไป ก็ถ้ากูได้ไปบวชเร็วกูก็ไปตามตุลาถ้าตุลากูยังไม่ได้ก็เลยต่อเลยต่อเลยไป ตามเหตุตามเหตุตามเหตุไม่เป็นไรกูจะได้มีเวลาถมที่เยอะขึ้น ก็ถือซะว่ากูมีเวลาในการเตรียมที่เตรียมทาง มากขึ้น มากขึ้นตามเหตุตามปัจจัย ถือว่าเป็นเรื่องดีเนาะถือว่าเป็นเรื่องดี น้องหมี ไอ้โชค เฮ้ย ไอ้สันดาน มึงนี่เดี๋ยวกูจะเนรเทศมึงออกจากบ้านเดี๋ยวก่อน ไอ้ชอบ น้องหมี มึงนี่สร้างภาระปัญหาจริงๆเดี๋ยวกูจะไล่มึงออกจากบ้าน อีโชคมึงอย่าถีบนะเดี๋ยวกูจะถีบมึงลงมาแทนนะอย่า นะมึง อยู่แล้วสร้างภาระปัญหาเหลือเกิน มันถีบของกูลงมาพังหมดกูเอาของวางไว้หลังตู้มันก็โดดขึ้นไปถีบพานพุ่มกูลงมามันถีบลงมาจานแตกเลย สันดาน ทำไมหมี นอนให้มันดีๆหน่อย ทำไมหมี ปลาร้าคือดีมากอ่ะมึง ตาแดงดีกว่า ฉ่ำมาก ฟิน ก็กูไม่อยากพูดเลยอ่ะกูอยากจะกินอย่างเดียวตอนเนี้ยอร่อย
ผม ตั้งกลุ่มที่จะไปกราบพ่อแม่อาจารย์ตอนที่อาจารย์ไปบวชแล้ว จุดประสงค์ในการตั้งกลุ่มของผมก็คือเวลาพออาจารย์ไปบวชแล้วเนี่ยเราจะไปเยี่ยมไปกราบอาจารย์กันที่วัดป่านาคำน้อยด้วยกัน นะจุดประสงค์ของกลุ่มนะ ผมจะไปเยี่ยมไปกราบ อาจารย์แล้วก็หลวงพ่ออินทวายด้วยกันที่วัดป่านาคำน้อยโดยเดือนหนึ่งอาจจะไปสัก1 ครั้ง หรือ2 ครั้งแล้วแต่เหตุ แล้วแต่เหตุ แต่1 ครั้งนะมีแน่นอน1 ครั้งเนี่ยมีแน่นอนต้องไปเยี่ยมพ่อแม่ครูบาอาจารย์1 ครั้ง พระพุทธเจ้าบอกว่าแม้ว่าครูบาอาจารย์จะอยู่สถานที่ไกลไกลมากขนาดไหนเราต้องดันด้นไปให้ได้เพื่อไปกราบสักการะพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพราะฉะนั้นเราจะทำตามที่พระพุทธเจ้าสอนหรือเราจะทำตามที่อาจารย์เคยบอกมาแล้วนะ นี่นะอันนี้อันที่หนึ่งคือเราจะไปกราบ อาจารย์เราแล้วก็หลวงพ่ออินทวายที่วัดป่านาคำน้อยเดือนละ1 ครั้ง นอกจากนั้น เราก็จะหาโอกาสว่างๆว่างๆที่ทุกคนสะดวกไปกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์อีกก็คือหลวงพ่อกันหา โคราช พระอาจารย์สมทบสุพรรณบุรี หลวงพ่อปาโมทปาโมชโช ชลบุรีหลวงตาสินทรัพย์ ที่ หลวงตาสินทรัพย์ที่อุบลราชธานีอันนี้แล้วแต่ใครสะดวกนะ เราจะหาโอกาสในกลุ่มนั้นน่ะจะเป็นทัวร์ธรรมะชื่อว่ากลุ่มทัวร์ธรรมะนะที่ผมตั้งขึ้นมานี่แหละจะไปกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ผมบอกนี่แหละ ก็จะมีชลบุรีอุบลราชธานีสุพรรณบุรีโคราชแล้วก็อุดรธานี5 จังหวัดนี่แหละ ไปกราบ วิธีเข้ากลุ่มอยู่ด้านบนเลยจ้ะ
พูดไป
วิธีเข้ากลุ่มอยู่ด้านบนเลยจ้ะ กดไปที่โปรไฟล์แล้วก็จะมีลิงก์ ให้กดใต้โปรไฟล์ผมอ่ะพอกดลิงก์ไปมันจะขึ้นว่าเข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ไม่เป็นไรให้กดจุดไข่ปลา3จุดด้านบนขวามือแล้วก็เปิดด้วยเบราว์เซอร์ถึงจะเข้าได้นะทุกคนนะตามนี้นะจ๊ะ <coughs> อยากจะรู้ ผมอยากจะรู้เลยว่า ตอนเนี้ย วันหนึ่งอ่ะอาจารย์อ่ะ